สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องทางรถไฟจีนที่กำลังก่อสร้างลงมา ผ่านประเทศลาวจะมาเชื่อมกับประเทศไทยที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งได้เริ่มทำการทำพิธีนะฮะ ลงมือเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา นับจากนี้อีก ห้า ปี เราจะได้เห็นรถไฟความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ซึ่งเร็วกว่ารถไฟไทยนะครับ จากยูนนานข้ามพรมแดน บอเต็น เข้ามาทางภาคเหนือของลาว ผ่านหลวงพระบาง ผ่านวังเวียง เข้าไปถึงเวียงจันทน์ แล้วก็เชื่อมมาถึงทางสะพานมิตรภาพไทยลาวที่จังหวัดหนองคาย นี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ เพราะว่าทางรถไฟเส้นนี้ก็คือหนึ่งในยุทธศาสตร์ใหญ่ของจีนที่เรียกว่าหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง นี่เป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ของโลก หรือที่นักวิชาการเขาเรียกว่าบูรพาภิวัตน์ที่มีจีนเป็นศูนย์กลาง รถไฟมาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ย มันก็เป็นโอกาสของเราด้วยที่เราจะมองในมุมบวก ในมุมดีที่จะที่เราจะได้ แล้วก็ป้องกันด้านลบที่จะเข้ามาพร้อมกัน เรามีเวลาเตรียมตัว ห้า ปี จุดใหญ่ใจความของคนไทยหรือว่าชาวไทยทั้งหมดที่จะรับมือกับทางรถไฟสายประวัติศาสตร์นี้นะครับ อยู่ที่ภาคอีสาน ซึ่งนั่นจะเก็บไว้ก่อน วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องจังหวัดน่าน และพื้นที่ล้านนาตะวันออก แพร่ พะเยา อาจจะต่อมาถึงอุตรดิตถ์เป็นสำคัญ เพราะพื้นที่ดังกล่าวนี้ครับ ก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงการรถไฟจีนลาวด้วย อ่ะ มันเกี่ยวกันได้ยังไง ทั้งๆที่มันน่าจะเป็นเรื่องของภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมครับ จริงๆแล้วภาคเหนือเนี่ยครับ ทางล้านนาตะวันออก โดยเฉพาะที่จังหวัดน่านเนี่ยเกี่ยวกับรถไฟจีนเต็มๆ เพราะว่าจังหวัดน่านเนี่ยฮะมีเส้นทางคมนาคมเชื่อมโยงไปถึงหลวงพระบางใกล้นิดเดียว ภายใน ห้า ปี สามถึงห้า ปีเนี่ยครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในภาคเหนือตอนบน พี่น้องที่อยู่จังหวัดน่าน แพร่พะเยา ควรจะเงี่ยหูฟังเอาไว้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่กับจังหวัดน่านก็คือว่าน่านเนี่ยฮะจะไม่ใช่เมืองปิดอีกต่อไป เดิมนั้นเป็นยังไง น่านอยู่สุดเขตชายแดน ตอนเหนือฝั่งตะวันออก พอเลยไปก็เป็นเทือกเขาเป็น เป็นภูเขาแล้วก็เป็นประเทศลาว ซึ่งมีทาง เล็กๆรถยนต์เล็กๆที่ที่รถธรรมดาวิ่งไม่ได้นอกจากรถวิบาก ก็แทบจะปิดตายกันไปเลย แต่เป็นไงครับภายในสามปีนี้นะฮะสองปีนี้ด้วยซ้ำ น่านจะไม่ใช่เมืองปิดแต่น่านจะเป็นเมืองเปิดไปสู่ เมืองหลวงพระบางซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของลาว เพราะว่าขณะนี้เนี่ยมีการ ปรับปรุงก่อสร้างถนน สองเส้นพร้อมกัน ก็คือเส้นหนึ่งจาก ห้วยโกน อ้อมไปยังเมือง ไซ ชัยบุรี เมืองนาน ข้ามแม่น้ำโขงที่ท่าเดื่อสะพานท่าเดื่อซึ่งสร้างเสร็จแล้ว แล้วก็อ้อมเข้าหลวงพระบางทางถนน อีกเส้นหนึ่ง ผ่านด่านห้วยโกนเหมือนกัน ไปทางเมืองเงินเมืองหงสาแล้วก็ตรงตัดตรงซึ่งตรงกว่าเส้นที่กล่าวมาตอนแรก ไปยังฝั่งตรงกันข้ามของหลวงพระบางเรียกว่าฝั่งเชียงแมนบ้านจอมเพชร เชียงแมน เดิมนะท่านตรงนั้นนะครับไม่มี ไม่มีสะพาน ต้องใช้เรือขนานยนต์ข้ามไป แต่ปัจจุบันทางการลาวกำลังจะก่อสร้างสะพาน เชื่อมฝั่งเชียงแมนจอมเพชรกับฝั่งหลวงพระบาง พื้นที่ ฝั่งตรงข้าม ของหลวงพระบาง ซึ่งเชื่อมโยงมายังจังหวัดน่านก็จะเป็นพื้นที่ เปิด เช่นเดียวกัน ข้อที่หนึ่งนะครับเมืองน่านกำลังจะเป็นเมืองเปิด เมืองเปิดก็คือว่าจะมีคนผ่านไปผ่านมาเยอะ ข้อที่สอง ที่เป็นสองเด้งก็คือว่า หลวงพระบางเองจะได้อานิสงส์จาก ทางรถไฟ ที่กำลังก่อสร้าง เขาประมาณการว่าจะมีคนใช้ทางรถไฟเส้นนี้ในช่วงเริ่มแรก ประมาณสิบล้านคนต่อปี ในช่วงต่อๆไปจนถึงระยะสุดท้ายประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ล้านคน หลวงพระบางจะเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญ ของนักท่องเที่ยวจากข้างนอก ของคนจีนที่จะลงมา ของคนมาเลเซียสิงคโปร์ที่จะขึ้นไปเขาจะแวะที่นี่ก่อน เพราะที่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญที่เชื่อมโยงไปยังวังเวียงไปยังทุ่งไหหินไปยังเมืองท่องเที่ยวอื่นๆในเขตรอบๆได้ ดีไม่ดีคนจีนลงมาที่หลวงพระบางเขาอาจจะไม่เข้าไปยังเวียงจันทร์ แต่เขาจะ จับรถจากหลวงพระบางเข้าเมืองน่านและเข้าประเทศไทยต่อด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเมื่อหลวงพระบางโตเมืองน่านก็โตตามด้วย คนไปหลวงพระบางเยอะคนจะมาเมืองน่านเยอะตามไปด้วยทั้งเทศทั้งไทย ตัวที่สามที่ผมอธิบายไป เบื้องต้นก่อนหน้าคือว่าฝั่งเชียงแมนเนี่ยครับฝั่งเชียงแมนจอมเพชรเนี่ย จะเป็นพื้นที่สำคัญห่างจากพรมแดนน่านแค่ร้อยกว่ากิโลแป๊บเดียว พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยฮะจะเป็นเชื่อมโยงพื้นที่ใหม่ที่เชื่อมโยงกับพรมแดนน่านจะเป็นเขตพัฒนาใหม่ อย่างน่าสนใจที่สุด นี่เป็นโอกาส ของทุนไทยด้วยซ้ำนะฮะพวกผู้ประกอบการค้าคนไทยทั้งหลายที่อยู่ที่ภาคเหนือจะส่งข้าวจะส่งของสินค้าทั้งหลายจะผ่านเส้นทางนี้ เป็นหลักนี่เป็นโอกาส เพราะอะไรครับ เพราะว่า รัฐบาลลาวเนี่ยฮะ วางแผนที่จะพัฒนาฝั่งตรงข้ามของหลวงพระบาง ฝั่งเชียงแมนจอมเพชรให้เป็นศูนย์ราชการใหม่ เนื่องเพราะว่าของเดิม ก็คือฝั่งหลวงพระบางเนี่ยพัฒนาไม่ออกติดเงื่อนไขของยูเนสโกของเมืองมรดกโลก มีเขตมรดกโลกและต้องมีเขต buffer zone ที่ขยับไม่ได้ สู้ ย้ายมาสร้างเมืองใหม่ให้มันใหญ่ใหญ่โตโอโถงโอฬารฝั่งทางนี้ดีกว่า พื้นที่ฝั่งนี้เมื่อเชื่อมกับเมืองน่านนะฮะ มันก็ขยายขยายขยายออก มันไม่ขยายลงน้ำนะฮะมันขยายมาทางตะวันตกก็คือฝั่งเมืองน่านที่จะเชื่อมโยงกัน นี่ก็เป็นโอกาสของเราที่ต้องคิด รองรับดีๆดีกว่าให้คนอื่นข้อที่สี่สำคัญมากก็คือ เมืองน่าน เป็นเมือง มีเอกลักษณ์เป็นเมืองประวัติศาสตร์ เป็นเมืองที่ ที่ยังบริสุทธิ์อยู่ควรจะทนุถนอมหวงแหน ผมเกรงว่ากระแสการพัฒนาที่หลั่งไหลถาโถม เข้าไป ภายใน สองสาม ปีนี้นะฮะจะเปลี่ยนแปลงเมืองน่าน เอาสิ่งดีๆไปเอาสิ่งร้ายๆเข้ามา วันนี้เอาแค่นี้ พูดเรื่องทางรถไฟ กับพื้นที่ล้านนาตะวันออกถ้ามีโอกาสจะพูดเรื่องอื่นครับสวัสดีครับ